ขั้นตอนแรกก็ เป็นแบบเดิมๆนะครับก็ บางที่ Fc ใหม่ๆเข้ามาก็สิได้เบิ่งไว้นะครับ ขั้นตอนนะครับ ถึงสิเป็นเรื่องเก่าก็ บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่า ก็ได้รู้ไว้นะครับ บางที่คนเข้ามาใหม่ก็ สิได้เรียนรู้ไปนำนะครับ ก่อนสิว่าเฮาสิเอาไม้ใส่เตาเฮาก็นะครับ เอาดินเหนียวนะครับ ปิด ปิดด้านนี้นะครับ เพราะว่า เฮาสิหงายอันนี้ลงนะครับ เฮ็ดแบบลงนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ครับ ครับ ต้อง บ่ต้องกังวลว่า ท่อแกนกลางมันสิเอียงนะครับ ใส่ ให้มันลงโตแล้วก็ นะครับ ฝาปิด ครับ พอฝาปิดได้พอดีนะครับเห็นบ่ครับเฮาก็ เริ่มเอาไม้ใส่เลยนะครับ เอาไม้ใส่เลย เริ่ม ปฏิบัติ งานได้เลยนะครับ ใส่ชั้นแรกนะครับ ก็คือไม้น้อยมันบ่ครับนะ เฮาก็เตรียมงานของเฮาให้มันเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ ไม้น้อยนะครับ เพราะว่าเฮาสิใส่ไปในชั้นแรกแม่นบ่ครับนี่ นะครับเพื่อนๆ เวลา Fc เข้ามาใหม่ๆที่ว่าผมเคยสอนบอกว่า ให้เอาไม้น้อยใส่นี่นะครับนะ ใส่ในชั้นแรกนะครับเฮาเตรียมงานไว้แบบนี้นะครับ เป็น นะครับเห็นบ่ครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ชั้นล่างสุดก็เอาไม้น้อยใส่แบบนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับชั้นล่างนะครับ แถวแรกนะครับ เอาอันน้อยๆใส่แบบนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวแถวที่สองนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นะ ใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม้ใหญ่ เสร็จแล้วเพื่อนๆนี่นะครับให้เต็มแบบนี้นะครับ เวลาใส่ไม้อันนี้ไม้ใหญ่นะครับ ใส่ ใส่ไปข้างบน เวลามีช่องว่างเราก็ใส่ไม้น้อยแบบนี้นะครับ เราต่อไปก็พร้อมปิดฝาได้เลยนะครับ แล้วก็เอานี้ออกก่อนนะครับ ออก แล้วก็เตรียม เอาฝามาปิดได้เลยครับ ครับหลังจากนั้นก็เอาฝาปิดเลยนะครับ เสร็จแล้ว ฝาปิดได้ทันทีนะครับ ก็เอา เข็มขัดมาล็อกนะครับ อันคือเก่านะครับคันแน่นๆ พยายามจุดนี้ก็ แบบที่ผมบอกนะครับ คันแน่นๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ